มาทุกคนวันนี้มาตำส้มตำ นี่ ปูหิน แม่บัก ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง เพื่อความหอม ใส่มากเดี๋ยวจะเค็ม ตัวมาสองตัว แกะออกแกะออก นี่โอ้ยดูไข่ เป็นตาแซ่บ โอ้ยหัก น้ำตาลนิดนึง
เอาแล้วนิดนี้
ฮะ ไม่มีปริมาณ
อืม
สูตรอร่อยไม่ซ้ำจำไม่ได้ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ปลาร้า เบาจะเค็ม มะนาวครับผม ซัว แค่นี้พอ ไม่ชิม ยังไงก็อร่อย
จริงไหม
จริง
ใส่ไปอีกมะละกอ
โอ้ ไม่เผ็ด แน่นอน
แดงขนาดนี้นะไม่เผ็ด
ใช่แล้ว
ใครจะเชื่อเธอ
ไม่เผ็ด ปวดโคก ตำไม่เคยชิมหรอก เพราะถ้าชิมมันจะไม่อร่อย
ใส่นี่หรือใส่นี่
ไม่เผ็ดจริงๆ
จริงนะใส่ไปเท่าไหร่พริกอ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกกรัมเดียว
หัวจะปวด
ชิมก่อนชิมก่อนโอ้ยคือเป็นตะหลายเทละพริก
รสชาติ
แซ่บ